Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it
สวัสดีทุกคนด้วยครับ มาวันนี้ผมจะมาเล่น Butterfly ออฟเลน นะครับ มาดูว่าจะเล่นได้หรือไม่ครับผม Butterfly Butterfly เป็นตัวละครที่ โอ้ใช้คำว่าแบบไม่ได้ meta ไม่ได้แบบโหดอะไรขนาดนั้นนะผมแต่ก็เป็นตัวที่ พอเล่นได้นะครับบอกเลยว่าหรือว่าเฉยๆนั่นแหละครับผมจะเล่นก็ได้นะครับ แต่ Butterfly เนี่ยใช้คำว่าหยิบมาเป็นบางเกมดีกว่านะครับ หรือว่าในแข่งนี่ก็โหแทบไม่ค่อยมีนะแต่สมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีนะครับที่หยิบมาเล่นฟาร์มนะและที่สำคัญ Butterfly เนี่ยไปได้หลักๆคือป่านะครับ ส่วน offlane เนี่ยผมว่าก็ไปได้นะแต่มันก็เล่นยากอยู่ดีนะถ้าไปเนี่ยผมแนะนำให้ไปป่าดีกว่านะ แนะนำให้คนอื่นไปป่าเสือกส่วนกูเสือกมาเล่น Dark Slayer lane เฉยนะเออบอกให้คนอื่นไปเล่นป่านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมชอบอะไรยากๆนะครับเออก็เลยเอามาเล่น offlane เลยนะ คือตัวมันก็ตก meta ครับ Butterfly เล่นมาแบบเฉพาะทางนะผมถ้าเล่นมาเฉพาะแบบเวลาเจอตัวแบบ assassin เหมือนกันหรือว่าเจอตัวบางๆเยอะๆนะครับเอา Butterfly มาไหลได้เลยนะ หรือว่าใครที่จะเล่น comp แบบต้นเกมอย่างนี้ก็ Butterfly ก็เหมาะครับเพราะ Butterfly เป็นตัวที่เก่งต้นเกมกลางเกมนะครับ โดยเฉพาะจะเก่งมากเวลาที่ได้ไหลนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้ไหลก็นั่นแหละตามนั้น <laughs> ตัวใครตัวมันนะถ้าไม่ได้ไหล ส่วนเกมนี้เราก็มาเป็นไบโอฟาร์มเฉยเลยนะไม่รู้แม่งเอาไบโอป่ามาป่าเฉยเลยฮะ อ่ะอย่างนี้ทั้ง Butterfly ออฟเลน นะผมและทั้ง ไบโอป่านะครับถามว่ามันเล่นได้ได้ไหมนะครับ มันก็เล่นได้แหละแต่มันเล่นยากครับผมทั้งไบโอป่าทั้ง Butterfly ออฟเลน เนี่ยนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับมาดูกันในเกมเลยดีกว่า นี่ยืนเจอแบบเจ้าพ่อ offlane ด้วยนะครับเจอลิเตอร์นะลิเตอร์นี่อยู่ใน tier เอส เอส เลยนะ อยู่ใน tier S เลยนะสำหรับลิเตอร์เนี่ย เห็นไหม tier S แล้วไงโดนผมกดอยู่ดีอ่ะ ไงดูผมเอี้ยงเอี้ยงไปสองทีเกือบหายนะลิเตอร์แต่พอใช้ skill หมดแล้วไงต่อครับ โดนซ้อนใช้ skill หมดอย่างนี้ไม่รอดแล้วแบบนี้ พยายามจะหนีนะแต่ไม่รอดครับโดน buff แดงด้วย หนืด ผมเมื่อกี้นะถ้าไม่ดุมเนี่ยได้ละ ตัดมานี่ก็โดนยุมสกรรมยำเท้ารัวๆเลยนะครับ นี่ก็วิ่งหนีแจ็คนั่น โอ้โหแจ็คนี่เดินไล่ผมเลยนะนี่ผมก็พยายามจะโยกหลบดึงนะเขานะ แต่มันก็ดึงแม่นเหลือเกินนะโอ้โหพยายามจะโยกหลบละแต่ก็ไม่รอดครับ นี่ไม่ได้แจ็คคืนด้วยนะโอ้โห ตรงนี้โถมมาคืนนะแต่แบบนี้ผมเห็นนะว่า อันตยาเลือดน้อยผมหิวนะโอ้โหแต่ก็ไม่ได้นะถ้าผมได้เนี่ยโอ้โหได้ชัดดาวเลยนะแต่ไม่ได้ครับสุดท้ายก็ พลาดอีกหนึ่งช็อต ตอนนี้มาที่ด้านล่างครับ เล่นอัดไปก่อน แล้วก็โดนซ้อนมาแต่ไม่เป็นไรครับผมในโดดเอี้ยงๆรัวๆครับนี่ครับ อันติหนึ่ง สอง เอ็กคิวปุ๊บเรียบร้อยไหลรัวๆนะช็อตนี้ หยุดไม่อยู่เลยครับจังหวะนี้ได้รู้ครับโอ้โหเนี่ยบอกเลยถ้าได้ไหลประมาณนี้เลยครับสองหนึ่งตีเรียบร้อยโอ้โห ดีนาคอสเข้ามาพลาดด้วยนะเข้ามาโดน damage ผมกับ damage คิกซี่ไปนี่ก็ไม่เหลือครับโดนผมโดดเอี้ยงใส่นาคอสไปแล้วก็ไปโดดเอี้ยงใส่ลิเตอร์บวก เอ คิว หายเลยครับ นี่ก็มาดันเวฟนะครับหาของหน่อยถึงจะเป็นตัวที่เก่งต้นเกมก็จริงแต่ต้องใช้ตังค์เหมือนกันนะครับ ตัวไหนต้องใช้ตังค์หมดนะอยู่ที่ว่าจะใช้ตังค์มากหรือตังค์น้อยแค่นั้นเอง หรือว่าจะใช้ตังค์ใช้ตังค์มากตังค์น้อยหรือว่าใช้ของประมาณไหนแค่นั้นเองนะครับส่วน Butterfly เนี่ยโอ้โหบอกเลย ของสองสามชิ้นนี่ก็โหดแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับสาม stack แบบนี้ครับดูเลย นี่เนี่ยป้อมก็ไม่สนนะ ดูครับตัวเอี้ยงสองที หนึ่งเรียบร้อย โอ้ หายครับโดดครับป้อม solo queue ง่ายๆเลยอ่ะ ง่ายๆเลยว่ากูเกือบตายเลย <laughs> นะ อย่างนี้โอ้โหข้างหน้านี่เพื่อนหายสองเลยนะแต่ไม่เป็นไรผมได้บนคืน ได้บนได้เทลนะครับผมยิ่งกว่าแพ็กเกจในร้านเซเว่นอีกนะครับผมยิ่งกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็อีกนะอันนี้ก็ซื้อหนึ่งแถม หนึ่งเหมือนกันนะครับ คือเรียกง่ายว่าได้ทั้งเทลได้ทั้งป้อมเลยครับช็อตนี้ เพื่อเพื่อนได้รักมา รอจังหวะจะเข้านะโมลอสนี่เข้าไปเล่นให้ก่อนนะ นี่ก็พยายามเล็งหาโดดสเกลนะพอถึงเทลแล้วแต่เทลดัน flicker ซะงั้นนะทำให้ผมไม่ได้ไหลเลยนะแล้วโดนยิงสวนนะเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับเพื่อนเล่นใหม่นะไฟนี้ ชนะไฟมาได้โอ้โหเก็บได้ทั้งทีมนะแต่ก็ยังว่านะผมลิเตอร์จะเกิดแล้วนะทำให้เรายังปิดบ้านไม่ได้นะ นี่ผมก็ดักหาตัวหลงนะครับไม่ใช่ดักหาตัวหลงนะดักหาตัวจะเดินมาแล้วก็มาจริงด้วยนะครับนาคอส โอ้โหก็โดนผมเอียงหนึ่งสองหายดีครับแบบนี้หนึ่งสองหนึ่งสองตีเอคิวหาย โดนเอียงก็ไม่เหลือดีครับอันนี้ก็เอียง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 นี่เอียง ตึงๆมาแล้วไงเพื่อนล้างสวย นี้ไล่ใส่ไป สาม stack รอไหลครับโอ้โหแต่ฟิกเกอร์หนีกันละนาวเลยนะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สามทางซะหน่อยแต่ตัวเคลียร์เขาดีนะผมทั้งเทลทั้ง อันตาย่านะผมโดยเฉพาะอันตาย่าเนี่ย ไม่ยังเอาสามทางไม่ได้นะ ต้องกลับไปเซตใหม่ก่อน อย่างนี้เห็นตัวหลงนะครับ มาปิดลิเตอร์ครับแล้วก็โดด เอ คิว ใส่ไปได้มา นี่โมทอยก็โถมเข้าไปเล่นใหม่นะครับแล้วโดน damage เต็มๆนี่หายเลยครับโอ้โห โดนเจ้าย่าสวนหนึ่งสอง ulti สุดหายเลยครับโมทอสโอ้โหโมทอสที่ว่าอึด นี่รอดักตัวหลงนะแล้วก็มาจริงด้วยครับเทล เดินลายนี้ก็โดนครับ ได้เทลมาแต่ก็โดนแจ็คเกี่ยวแจ็ค ยังหลบดึงออกมาได้ครับรอดออกมา
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
ผมว่าลายนั้นยังไงเทลก็ต้องเดินอยู่แล้วนะผมก็ดักสวยแล้วจังหวะนั้นได้เทลมาจังหวะไฟนี้ ส่วนไฟนี้เนี่ยโอ้โหเพื่อนพยายามโถมเข้าไปเล่นให้นะครับ เราก็ได้มาเหมือนกันนะแลกไปหนึ่งต่อหนึ่งนะ ได้แก๊กมาส่วนผมก็รอแล้วเราอย่าเพิ่งโดดนะผมตีธรรมดาไปก่อนนะผมตีไปก่อน ตี skill สอง skill หนึ่งไปก่อนนะ skill สองหนึ่งเอ็กคิวแล้วก็โดดใส่เทลนะครับ โดดใส่เทลก็หนึ่ง หนึ่งสองเรียบร้อยได้มา double kill ยังไง จะมาตัวรุมต้อง เจาะเล่นเนี่ยต้องดูดีๆนะครับก็ควรใช้อะไรก่อนนะและจังหวะนี้ก็ดูดีๆครับพลาด นะบอกคนอื่นดูดีๆอย่างดีครับแล้วกูทำอะไรครับตอนนี้โอ้โห โดนตะย่า skill หนึ่งแล้วรัวเรียบร้อยเลยว่าจะสลับของกันตังไม่พอซะงั้นนะครับ ส่วนมินิตั้งบนเนี่ยพยายามจะเอาสามทางนะครับแต่ก็ยังไม่ได้นะผมว่านาตาย่านี่เหนียวกลางโอ้เหนียวป้อมตรงนั้นจัดนะครับเหนียวป้อมล่างจัดเลยนะนาตาย่าเนี่ยไม่ยอมปล่อยเลยนะ อันนี้ก็ได้ก๊อตมาครับ เรามีสอง carry นะตีก๊อตเร็วอยู่แล้วบวกกิกซี่แล้ว
Through the wind! My sword is imbued with the power of the sea. An enemy has been defeated.
นี่ก็โดนปินระยะไปนะโดนปินระยะแต่มีก่อเกิดนะ ปินตานี่โดนเมจจัดแล้วตรงนี้ก็โดดเข้าไปรัวๆแล้ว โดดตี โดดโดดตีเรียบร้อยครับ โดดโดดสองตีหนึ่งโอ้โห เรียบร้อยได้นะคอสมาก่อนจบครับได้นะคอสมาอีกหนึ่งแล้วก็จบไปครับเกมนี้ ช่วงแรกนี่ผมโดนหนักหน่อยนะครับแต่ก็ยังแก้คืนมาได้นะครับ และ เอ็ม วี พี ก็ไม่ต้องสืบไม่ต้องให้โคนันมาสืบเช่นเคยครับ เอ็ม วี พี ก็เป็นผมอยู่แล้ว โอ้โห ตึงครับ Butterfly Off Lane ไปเล่นก็ได้นะแต่ไม่ต้องเล่นในตำแหน่ง Off Lane นะไปเล่นป่านะครับ สิบห้าสิบนะครับสกอร์ผม เอ็ม วี พี ที่ สิบเอ็ดจุดแปดนะครับผม damage จ่ายไป หนึ่งแสนสองหมื่น เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน